สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะเอาวิกผมผู้ชายแบบไฟเบอร์แบบผมปลอมมาแนะนำทุกคนกันบ้างแล้วกันนะคะสำหรับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาเยอะเลย ว่าเลิกขายแล้วหรอ จริงๆก็ยังมีนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำทีละทรงเลยนะทีละทรงเลย ก็ตามนี้นะคะมาดูทรงแรกนะคะ ทรงแรกอันนี้จะเป็นวิกแบบเต็มหัวนะคะ รุ่นที่สั้นที่สุดนะคะ รุ่นที่สั้นที่สุดเลย MK 23 นั่นเอง ทรงนี้นะคะ สามารถเซตได้ให้แบบชี้ๆตั้งๆได้ เป่าไดร์ได้ เซตได้ ง่ายๆเลยนะคะ ก็ทนความร้อนด้วยนะคะ สามารถเซตแบบปัดๆเท่ๆนะคะ ต้องการทรงนี้เคยมีคนใส่รับปริญญาด้วย มาดูทรงต่อมานะคะ ทรงนี้ก็ MK 15 นั่นเองนะคะ จะเป็นแบบยาวปานกลางนะคะ มีรากไทรมีจรแต่ว่าไม่ยาวมากนะคะ ทรงนี้ก็เป็นทรงของ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ ทำงานแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันดูเรียบร้อยดีนะคะ มาทรงต่อมาตัวนี้นะคะ จะเน้นเรื่องรากไทรที่ยาวนะคะ แต่ตัวนี้จรจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ หน้าม้าก็แบบปลายซอยๆนะคะ ก็ รากไทรก็ซอยๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นทรงที่ยอดนิยมเหมือนกันค่ะ ทรงฮิตเลยนะคะ มาดูทรงต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ยิ่งยอดนิยมเข้าไปใหญ่นะคะ เรามองแบบนี้มันหนานะ ตัวนี้จะเป็นแบบหน้าปาดนะคะ มันเป็นหน้าปาดเฉียงนะคะ เฉียงจาก ขวามาซ้ายนะคะ ขวามาซ้ายนะคะ ตามรูปเลย ขายดีมาก ต่อมานะคะ ต่อมาตัวนี้ MK14 นะคะ จะทรงเดียว บอกว่าคล้ายๆ MK15 นะคะ แต่ว่าสั้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เป็น ทรงที่ดูเรียบร้อยทำงาน เป็นทรงทำงานที่ดูเรียบร้อยมากๆนะคะ ตรงนี้สวยใช้ได้เลย มาดูทรงต่อไปนะคะ ทรงนี้เคยรีวิวแล้วนะคะ ก็เป็นแบบเสริมนะคะ เป็นแบบเสริมเป็นกิฟต์อย่างนี้นะคะ ขนาดของตัวงานนะคะ6คูณ 6.5 นะคะ ติดทับเข้าไปเลยนะคะ บริเวณเส้นผมเรานะคะ ใส่ออกมาก็ดูแบบนี้เลย จริงๆมันเป็นทรงที่สวยมากนะคะ ทุกคน อยากให้ได้ลองกันนะคะ สุดท้ายค่ะ เป็นแบบเสริมผมบางเช่นกันนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ เป็นแบบเสริมแบบทรงมาตรฐานเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะ เท่ๆนะคะ ก็ใครยังไม่เคยใส่ เสริมบางนะคะ ลองแบบนี้ไปลองใช้ก่อนได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย